สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 เข้าสู่เดือน 8 แล้วนะคะแหมเป็นเลข 8 นี่ก็เป็นตัวแทนของเลขการเงินที่หลายๆคนชอบกันด้วย แล้วการเงินของคุณล่ะคะเป็นอย่างไร วันนี้ค่ะ ช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จะมาบอกกล่าวถึงการพยากรณ์ดวงรายเดือนในช่วงของเดือน 8 สิงหานี้ให้กับทุกๆราศีแยกคลิปกันอย่างชัดเจนนะคะ กับเหตุการณ์ดวง 15 คำถามมักเกิดขึ้นเสมอ เวลาที่เราดูดวงรายเดือน วันนี้จัดเต็มจัดหนักให้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ พลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ พลังงานดีๆ ปรารถนาให้เกิดกับผู้ฟังทุกท่านนะคะ และเป็นการพยากรณ์ในเชิงของภาพรวมเป็นตัวตั้งด้วยราศี ส่วนคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีฟังไปด้วยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือนกับนักพยากรณ์วาสนากับเรื่องราว ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดือน 8 แล้วนะ ชาวราศีสิงหาและชาวลัคนาราศีสิงห์ฟังไปด้วยกันได้นะคะ กับภาพรวมดวงรายเดือน เวลาที่นักพยากรณ์วาสนานะคะ ได้ดูดวงส่วนตัวแต่ละคนเกี่ยวกับการพยากรณ์แบบรายเดือนของบุคคลเนี่ยนะคะ ในการใช้กราฟชีวิตผสมกับวันเดือนปีเกิดเนี่ยเราก็จะได้คำถามที่จะมีความคุ้นเคย จึงหยิบทั้ง 15 คำถามเนี้ยมาเป็นการพยากรณ์ในคลิปนี้จากประสบการณ์จริงกันเลยทีเดียว ทีนี้การพยากรณ์ในคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นฟังไว้พอเป็นแนวทางเนาะ ราศีสิงหาคุณรู้ใช่ไหมเดือน 8 สิงหาเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวเราได้เขาดาวกันอีกแล้ว เปลี่ยนปีพุทธศักราชกันอีกแล้ว มันไวมากนะคะ ทำไปเล่นไป ถ้าใครเป็น FC ช่องนี้จะรู้เลยว่านักพยากรณ์จะเตือนทุกๆ 3 เดือน และเข้าสู่เดือนที่ 6 ก็จะต้องเตือนกันละ แต่ณตอนนี้มันเข้าเดือนที่ 8 แล้ว ใครยังไม่รีบร้อนรีบเร่งทำอะไร เดี๋ยวจะใช้คำว่ารู้งี้รู้งี้ทำก็ดี เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นได้ในบางดวงนะ ดังนั้นไม่มีอะไรสายค่ะ เราสามารถเริ่มต้นในทุกเช้าวันใหม่ได้เสมอขอเพียงเราพร้อมที่จะเริ่มต้นนะ เรามาว่ากันค่ะในภาพรวมดวงการงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือน 8 นี้ต้องยอมรับว่าอาจจะมีการติดขัดบ้าง การติดขัดที่นี้ไม่ใช่มาจากบริวารนะ การงานของคุณน่ะจะมาจากเพื่อนร่วมงานที่รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเรา และก็เหนือเราไปเลยนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคจากการต้องการงานด่วนงานเร่งนะ หรือปรารถนาให้เรารีบทำงานนะคะ เราอาจจะได้รับความร่วมมือที่ มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ลักษณะงานของแต่ละคน ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คนที่เหนือกว่าเรา และคนที่รุ่นราวคราวเดียวหรือตำแหน่งหน้าที่งานแบบเดียวกับเรา อาจจะสร้างเรื่องราวปวดหัวโยนงาน หรือไม่ให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือแค่ประเดี๋ยวประดาวมักจะเกิดขึ้น จึงทำให้งานเนี่ยมีเกณฑ์สะดุดในกลุ่มในส่วนของคุณนั่นแหละค่ะ ส่วนบริวารเขาก็ทำงานตามคำสั่งนั่นแหละ พวกคุณน่ะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประชุมก็ไม่ค่อยจะลงร่องลงรอย คนนั้นเห็นต่าง คนนี้คิดต่างเก่งกันทั้งนั้นนะ มีศักยภาพกันทั้งนั้น มันก็เลยส่งผลให้เกิดปัญหาในระดับเดียวกันกับคุณ ตำแหน่งเดียวกันกับคุณหรือผู้บังคับบัญชาคุณไปเลย และทำอะไรได้บ้างนะ ภาพรวมดวงการงาน ก็ฟังค่ะ โหวตเอาว่าไงว่าตามกันมันก็ต้องมาจากเสียงโหวตแล้วล่ะค่ะนะคะ และก็มาตามว่าใครอยู่นานกว่าประสบการณ์มากกว่าคนนั้นก็จะมีเสียงที่ดังขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะเสนอไอเดียมาซึ่งคุณไม่ชอบก็ตาม แต่มันก็ต้องได้แต่พยักหน้าแล้วก็ยิ้ม เพราะทำอะไรไม่ได้นะคะ ถ้ามีการโหวตแบบโหวตกันนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาเจาะในลักษณะงานที่โดดเด่นในตอนนี้นะคะ นั่นหมายถึงคนที่ทำงานที่เกี่ยวพันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของ ธุรกิจที่อะไรเร็วๆ แล้วเป็นการแบบฉุกเฉินนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานในภาคประกัน ประกันรถ ประกันอัคคีภัย ประกัน เขาเรียกว่าประกันอะไรก็ตามอ่ะแล้วมันจะต้องมีการเรียกหน่วยมาเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คนทำงานด้านเอกสารด้านประกันชีวิตประกันภัยนะ เอกสารเกี่ยวกับประกันรถนะคะ มีอุบัติเหตุเพศภัยคุณก็จะต้องไปให้ไหวนะคะ ดังนั้นธุรกิจเกี่ยวกับการประกันจะค่อนข้างโดดเด่นหรืออยู่ดีๆก็มีคนสนใจ หรือพวกคุณน่ะก็อาจจะมี เปิดในเรื่องของออนไลน์ทำให้คุณมีตัวตนในเรื่องที่เราจะพูดสื่อสารเกี่ยวกับประกันในทุกรูปแบบที่คุณมีความชำนาญก็จะเกิดขึ้นค่ะนะก็ถือว่าเป็นจังหวะดีของกลุ่มงานประกันภัย อีกลักษณะกลุ่มงานหนึ่งนะคะ คือกลุ่มงานที่ โดดเด่นและเกี่ยวพันคือกลุ่มงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องราวของความรักนะคะ คนที่จัดงานอีเวนต์นะคะ งานแต่งงาน งานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่แบบเป็นแบบ center เขาเรียกว่าแบบมาจุดเดียวได้พร้อมทุกอย่างอะค่ะ คุณจัดให้ได้หมดโต๊ะนู่นโต๊ะนี่งานแต่งหน้าคือเหมือนครบถ้วนกระบวนความเลย จัดสถานที่พ่วงอาหาร บางคนแต่งหน้าพ่วงถ่ายรูปอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่า one stop service เลย หรือคนจัดงาน ที่แบบเป็นมินิมอลนะคะ ที่มาตามสถานที่ต่างๆ เป็นบุฟเฟ่จัดมาทำจัดอาหารตรงนั้นเลย ก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือว่าคนที่ขายสินค้าเกี่ยวกับงานมงคลต่างๆนะ ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ คือนี่คือกลุ่มงานที่โดดเด่น เชื่อว่าในหลายๆกลุ่มงานก็จะมีความชัดเจนของแต่ละกลุ่มงาน แต่อันเนี้ยขึ้นมาในคลิปนี้ ก็เลยจะบอกว่าเป็นจังหวะดี เป็นจังหวะเด่นของคุณ เพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ แล้วก็สร้างจังหวะเนี้ยให้เกิดความโดดเด่นขึ้นมานะคะ ทีนี้บางคนก็จะมีพูดถึงเรื่องของดวงเปลี่ยนงานนะคะ ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนงานช่วงนี้ดีไหมดีค่ะ คุณมีศักยภาพ คุณมีความรู้ความสามารถ การเปลี่ยนงานของคุณมักจะไปเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม หรือไปยังที่ทำงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือถูกการเสนอซื้อตัวเชิญไป หรือควบ2บริษัทเป็นที่ปรึกษาก็จะมีความโดดเด่นนะคะ ดังนั้นเกณฑ์ดวงเปลี่ยนงานของคุณ และมีสถานที่รองรับเรียบร้อยมักจะโดดเด่น ไม่งั้นคุณก็จะเปลี่ยนงานเป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่เป็นอิสระก็คือทำธุรกิจส่วนตัวมาเลย ซึ่งก็โดดเด่นพอสมควรนะ ถือว่าจังหวะดวงของคุณไม่ว่าจะเป็นดวงเปลี่ยนงานจะถืออยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แล้วสำหรับคนที่ตกงานล่ะถ้าคนที่ตกงานอยู่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี การติดต่อนะคะ การเรียกสัมภาษณ์นะคะ ทีนี้คุณต้องใช้ภพดวงปัจจุบันก็คือใช้ชะตาดวงในการสัมภาษณ์ให้ดีๆแล้วกัน ดวงของคุณมีถูกเรียกแล้ว แต่คุณต้องใช้ศักยภาพตัวเอง อย่าพึ่งดวงอย่างเดียว ใช้ความมั่นใจ ใช้ศักยภาพ การสื่อสารที่มีจังหวะจากโคนมีเหตุมีผล มันจะทำให้คุณได้งานอยู่แล้ว เพราะดวงโดนเรียกแล้ว คุณก็ต้องเขาเรียกว่าเสริมดวงด้วยศักยภาพของคุณที่เป็นภพปัจจุบันด้วยนะคะ ดังนั้นคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานในเดือนนี้ มีเกณฑ์ถูกเรียกสัมภาษณ์ มีเกณฑ์ที่เรียกสัมภาษณ์ไปแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะตอบตกลงและอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็เรียกคุณไปทำงาน ก็ดีใจด้วยนะคะกับชาวราศีสิงห์ ดวงเปลี่ยนงานดวงตกงานโดดเด่นค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องการลงทุนใหม่ๆ บางคนอยากลงทุนทำอะไรก็ตาม ถือว่ายอดเยี่ยม คุณได้แบ็คดีค่ะ เป็นเพศชายนะ หรือว่าได้คำแนะนำที่ดีเป็นเพศชาย หรืออาจจะได้เป็น เขาเรียกว่า เจ้าของทุนให้กับคุณเลยก็ได้ ดังนั้นนะคะ ดวงของคุณมีศักยภาพที่จะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ บนพื้นฐานของแบ็คที่ดี หรือคนแนะนำที่ดี หรือตัวของคุณเองมีศักยภาพเชี่ยวชาญในด้านนั้น และกระโดดมาทำเต็มตัวเป็นงานอิสระของคุณ หรือเป็นงานเสริมของคุณ มีโอกาสทำออกมาได้ดีกับการลงทุนใหม่ๆ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ยามที่ดีค่ะ ต่อมา เรามาดูกันในภาพรวมของ การเงินนะคะ พอลงทุนเสร็จเราก็มาดูลิงก์การเงินกันหน่อย การเงินอย่างที่บอกค่ะ เมื่อคุณมีเกณฑ์ลงทุนใหม่ๆ ในช่วงเวลานี้ด้วยความสามารถของคุณด้วยโอกาสที่ดี connection ที่ดีนะคะ มันก็จะถูกจ่ายไปกับการลงทุนใหม่ๆ การเงินของคุณจึงเป็นเกณฑ์หมุนเข้านะคะ วิ่งเข้าวิ่งออก มีเหตุให้ต้องใช้โดยตาม คือถามว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายไหมไม่นะ แต่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องใช้อะไร มันเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องจ่ายอะไรนะ และคุณก็รู้ดีอีกว่าคุณต้องลงทุนกับอะไร การเงินของคุณจึงมาจากการวางแผนของคุณนะคะ ทีนี้คุณต้องตัดสินใจดีๆในการวางแผนชีวิตแต่ละคน วางแผนดีเงินมันก็สร้างและงอกเงย วางแผนไม่ดี มันก็อาจจะอยู่กับที่และต้องใช้เวลารอ แต่ด้วยศักยภาพของคุณน่ะ มันมีโอกาสงอกเงยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจังหวะจะโคนนะคะ ในการที่คุณจะวางแผนการเงินมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล และเป็นการดวงรวม แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ การเงินหมุนเวียนผันแปร แปรเปลี่ยนมาจากการลงทุนที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างมีเหตุมีผลนะ แล้วจะมีดวงโชคลาภกับเขาไหม ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะดวงของคุณโชคลาภมาจากเรื่องของดวงเปลี่ยนงาน เรื่องของดวงงานที่โดดเด่น การเงินที่ได้ connection ที่ดี การลงทุนที่ดี เราก็เลยจะเป็นโดดเด่นทางด้านนี้ ถ้าคุณอยากจะได้โชคลาภน่าจะต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าลำพังของคุณคือด้านการงานและเรื่องชื่อเสียงซะมากกว่าข่าวดีทางด้านนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือไปขอที่เคยขอแล้วสำเร็จก็ไปขอได้เลยนะ ทีนี้เรามาว่ากันที่เกณฑ์ปิดหนี้กันบ้าง บางคนอยากปิดหนี้เดือนนี้ใช่ไหมคะ มีเงินและมีทุนและอยากปิดหนี้สำเร็จไหมสำเร็จ บางคนอาจจะไปตึงไว้นะคะ ไม่อยากผ่อนและไปโปะปิดเลย เพราะว่าได้เงินนะ ได้เงินมาจากการทำงานที่เราลงน้ำพักน้ำแรงนะคะ ดังนั้นคุณเจ้าชะตาของราศีสิงห์บางคนนะคะ ที่คาดหวังที่จะ เงินก้อนนึงไปปิดหนี้จะปิดสำเร็จไหมในเดือนนี้โอกาสสำเร็จสูง มีโอกาสปิดหนี้ได้ดีใจด้วยนะคะ และบางคนบอกว่าฉันอยากไปกู้เงินแบงก์จังหวะนี้ดีไหม ถามว่ากู้เงินแบงก์ดีไหมดีค่ะ แต่ก็ต้องกู้แบบสมเหตุสมผลนะคะ คุณมีเกณฑ์กู้ผ่าน แต่กู้ผ่านของคุณมาในยอดที่มันไม่ได้ตรงตามใจนักนะคะ สมมติคุณยื่นกู้คุณขอกู้แบงก์สัก2ล้านนะคะ หรือกู้สถาบันการเงินสัก2ล้าน เขาอาจจะประเมิน หรือคุณไปขายทรัพย์สินบางอย่างอาจจะประเมินได้ต่ำกว่าที่คุณคาดหวังที่จะได้เอาไว้ แต่คุณขายได้ คุณผ่านไง แต่มันไม่ได้ยอดตามที่คุณปรารถนา ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพอใจในยอดนั้นไหม ได้ตรงนั้นไหม ทีนี้คุณต้องไปตัดสินใจนะคะ ก็มีเกณฑ์กู้เงินสำเร็จ แต่เป็นยอดที่แบงก์เสนอใหม่นะคะ ทีนี้เราไปต่อนะคะ เรื่องของลูกหนี้กันบ้าง ชาวราศีสิงห์บางคนมีลูกหนี้เนาะ พอให้เงินเขายืมไปแล้วก็มานั่งคิดมากเนาะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ลูกหนี้จะหนีไหม ถามว่าลูกหนี้หนีไหม เอาเป็นว่าคุณต้องทวงละกัน ทวงถาม พอลูกหนี้ของคุณดูเงียบๆเนาะ ดูหายๆเนาะ ท่าทีเหมือนไม่ใช่ เหมือนพร้อมใช้หนี้แต่ไม่ใช้สักทีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตามแล้วก็ทวงนะคะ ถึงจะมีเกณฑ์ได้นะ ทีนี้เรามาดูที่มักจะเจอคำถามบ่อยๆเลยคือเรื่องความรัก ไม่ถามไม่ได้นะคะ ในกลุ่มคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรัก ดีใจด้วยกับชาวราศีสิงห์พิเศษมากเลย คนโสดราศีสิงห์มีเกณฑ์เจอความรักตามฐานเนื้อคู่ มีเกณฑ์เจอคู่แท้คู่ครองคู่สมพงษ์ราศีสมพงษ์ราศีคู่ในเกณฑ์ดวงของคุณนะคะ ก็ดีใจด้วย ปรารถนาให้การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นำพาให้เกิดความงอกงามของความรักแล้วก็ต่อยอดไปจนคบกันยาวๆนะคะ มีความสุขมากๆนะ ส่วนคนที่เป็นคู่แท้ ไม่ใช่คู่แท้ คู่รักกับคู่แต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องของวันมงคลสมรส หรือการเติบโตในเรื่องของคู่รักที่จะสร้างความมั่นคงและให้ความแน่ใจซึ่งกันและกันนะ ก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างที่ไปในทิศทางที่ดี คู่แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะ ภาพรวมมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ หรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนอาจจะได้แต่งงานตั้งไปย้ายถิ่นไป เขาเรียกว่าไปแต่งงานเป็นชาวต่างชาติอาจจะไปย้ายประเทศก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นเนาะ หรือคุณอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานของคุณนะคะ นำพาการแข่งขัน การสอบ การได้ทุนการศึกษาไปในต่างประเทศก็จะมีเกณฑ์โดดเด่น หรือไม่พวกคุณก็อาจจะมีความสุขที่จะใช้เงินในการเติมเต็มความสุขด้วยการไปเที่ยวต่างประเทศก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น บางคนไม่ได้ไปเที่ยวเดือนนี้แต่จองเดือนนี้ก็มีผลได้นะคะ ต่อมาเรื่องนี้ฟังไว้สำหรับบางคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ และอยู่ในเกณฑ์รักซ้อนรักสามเศร้า คนที่ความรักปกติผ่านไปได้เลย แต่คนที่มีปัญหาความรัก มีความไม่เข้าใจกัน มีความหวาดระแวง มีรักซ้อนเกิดขึ้น เรื่องมันจะจบภายในเดือนนี้ไหม ไม่จบค่ะ คนที่สร้างปัญหานะคะ ยังคงคาราคาซัง ตัวคุณก็รู้สึกว่าพยายามที่จะนิ่งเงียบให้มากๆ พยายามที่จะเก็บอารมณ์นะคะ และสิ่งหนึ่งที่อยากให้มันจบมันคือการชดใช้ด้วยทรัพย์สินเงินทอง เรื่องมันถึงจะจบ แสดงว่าเรื่องนี้มันมีโอกาสจบได้ แต่มันต้องใช้เงิน ใช้ ของมีค่า มันถึงจะจบได้ คำว่าจบตรงนี้มันอาจจะจบที่เราจบกับเขาด้วยการหย่าร้าง หรือจบกับเขาแล้วเขาชดเชยเรา หรืออีกฝ่ายหนึ่งที่ต้องจบกับคนของเราด้วยการชดเชยให้เขา มันมีเกณฑ์จบได้ถ้าเงินมากพอค่ะ ไปต่อค่ะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างชิล ทำอะไรโอ้ยผลเลือดเดือนที่แล้วดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าผลเลือดดีเดือนนี้ย้ำใจกินหวานจัดกินสะใจถูกใจอะไรก็อร่อยกินอะไรก็อร่อยเพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องโรคอ้วนเรามาระวังเรื่องน้ำตาลเรามาระวังการกินจุกกินจิกการอร่อยลิ้นนะคะจนสุขภาพเนี้ยแปรเปลี่ยนได้ต้องระมัดระวังช่วงนี้นะคะส่วน การทำบุญนะคะทำบุญกับ สิ่งที่เรียกว่าบาดเจ็บล้มตายนะคะมูลนิธิที่เขา เก็บศพเป็นสาธารณประโยชน์นะคะกับผู้ประสบภัยบริจาคโลงศพทำบุญเกี่ยวกับเมรุเผาศพทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลห้องดับจิตนะคะเครื่องมือแพทย์จะดีมากๆนะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งทำที่คุณสบายใจนะคะอยากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะชาวราศีสิงห์ช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot นะคะแต่เดิมแบบชื่อช่องว่าอาจารย์วาสนาเราเปลี่ยนเป็นนักพยากรณ์เพราะว่าเราจะมีความหลากหลายมากขึ้นเราจะเพิ่ม playlist ที่เป็นคล้ายๆพอดแคสต์ให้คุณได้ทำกิจกรรมไม่ต้องมานั่งจ้องจอแล้วฟังเพลินๆนะคะจะเป็นเรื่องราวความเชื่อทั่วทุกมุมโลกการทำของการเล่นของคุณเชื่อไหมในต่างประเทศการเข้าทรงการมีร่างทรงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในต่างประเทศเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังเครื่องรางของขลังการสร้างเคสทำเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ละประเทศทำแบบไหนผูกด้ายแดงใส่แหวนตรงไหนเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะคะใครเคยได้ยินเรื่องของแอนนาเบลบ้างตุ๊กตาหน้าตาน่ารักนะคะแต่เขาบอกว่าโอ้โหร้ายมากๆจน ต้องมีการกำราบเขาไว้ในพื้นที่นะคะของครอบครัวหนึ่งนะและคุณรู้ปะ น้องชายนะคะเขาได้ ก็เขาเป็นร่างทรงด้วยนะเอาตุ๊กตาแอนนาเบลเนี่ยนะคะไปออกทัวร์แล้วผลสุดท้ายน้องชายเสียชีวิตนะคะแต่เขาบอกน้องชายสุขภาพแข็งแรงนะอย่างไรก็ตามนะคะ ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ลอง search หาข่าวได้เลยเพิ่งเกิดขึ้นในเดือนนี้เลยเอ๊ะแสดงว่ามันก็โหดพอสมควรหรือไม่นะคะบางคนเชื่อไม่เชื่อก็เริ่มเชื่อนะคะเกี่ยวกับตุ๊กตาตำนานแอนนาเบลเนาะทีนี้ ในตุ๊กตาเนี่ยเขาจะมีไพ่ยิปซีอยู่ใบหนึ่งนะคะเป็นไพ่ Devil นะแปะติดเอาไว้ต้องใช้ ปีศาจกำราบปีศาจขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะคะก็ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ